เรามาทำทอดมันปลากรายนะคะ นี่อันนี้เนื้อปลานะคะ ประมาณ สี่ร้อย กรัมนะคะ เนื้อปลา แล้วก็ มีใบมะกรูดแล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ เอาตรงกลางมันออกด้วยนะคะ จะหั่นเลยนะคะ แล้วก็ถั่วนะคะ หั่นแบบเล็กๆเลยนะคะ ผสมไปเลยนะคะ มีเนื้อปลานะคะ สี่ร้อย กรัมนะคะ แล้วก็พริกแกงแดงนะคะ แกงแดงนะคะ ประมาณ สองช้อนโต๊ะค่ะ ประมาณนี้นะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลทราย สองช้อนค่ะ สองช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส นิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ก็ ซอสหอยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำส่วนนี้มันเข้ากันค่ะ เนื้อปลานี่บดมาแล้วนะคะ จะกวนขึ้นอย่างนี้นะคะ เวลา ผสมบีบขึ้นอย่างนี้ค่ะ มันก็จะติดนิดนึง จากนั้นก็ใส่ นะคะ ใบ มะกรูด แล้วก็ทยอยใส่ ใส่หมดเลยก็ได้นะคะ ถั่ว ใส่หมดเลยนะคะ ถั่วนี้แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ เราใส่ประมาณหกฝักค่ะ หกฝักนะคะ ถุงมือ ไม่มีถุงมือนะคะ ถุงมือไม่เป็นใจนะคะวันนี้ เราจะรู้ได้ไงว่ารสชาติไม่โอเคนะคะ ลองเอาไปทอดดูค่ะ ลองเอาไปทอดดูสักชิ้นหนึ่งนะคะ ถ้ามัน อร่อยแล้วก็โอเคค่ะ แต่ถ้ามันยัง ยังไม่กลมกล่อมอะค่ะ เราก็สามารถเพิ่มได้ตอนนี้เลยนะคะ ช้อนเนี่ยจุ่มน้ำก่อนนะคะ จุ่มน้ำสะอาดก่อน เพื่อที่จะมา เนื้อปลาเราจะได้ไม่ติดช้อนนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ ใครจะใช้มือก็ได้นะคะ ใช้มือก็ได้ถนัดกว่าเนาะ แต่มือเราต้องโดนน้ำนะคะ มันจะได้ไม่ติด ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามเราชอบเลยนะคะ เราจะลองทอดดูก่อนนะคะ นี่ อืม นี่ค่ะ อืม นี่ นี่ได้แล้วนะคะ สุกแล้วเนี่ย เราจะลองชิมดูนะคะ จืดไปนิดแต่ความเผ็ดนี้ได้แล้ว นะคะ เต๋าก็จะใส่น้ำปลาเพิ่มไปนิดนึงนะคะ จะใส่น้ำปลาเพิ่มไปนิดนึงค่ะ ไม่ติดมือเรา ไฟอาจจะแรงไปนะ เราจะลดไฟลงนิดนึงนะคะ ไฟอาจจะแรงไป ทำไม่ทัน <laughs> ทำไม่ทันกับพี่น้อง อืม ปั้นไม่ทันค่ะ ปั้นไม่ทันไฟ <laughs> ไม่เริ่มติดมือแล้ว เราก็เริ่มจุ่มน้ำค่ะ <laughs> พี่แค่แน่ พี่แค่แน่ <laughs> เห็ดบดัน เห็ดบดัน ไหว บ่ได้ง่ายได้นี่ <laughs> มันก็ไหม้เลย อืม ตอนเด็กๆอ๋อแซ่บแซ่บเนาะเนี่ยใหม่เลยค่ะ พอดีกรอบๆอืม อืม แดนน่ากินไหมนะคะ น่ากินเนาะนะคะพี่น้อง อืม อืม ดัน น้ำดีค่ะ จบคลิปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ขอบคุณค่ะ จุ๊บจุ๊บ